รามคำสถูปสถูปบัรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแห่งเมืองเทวตหะสถานที่แห่งนี้ได้เก็บรักษาพระบรมสารีริกธาตุไว้ตั้งแต่ครั้งที่กษัตริย์แห่งเมืองเทวตหะได้รับส่วนแบ่งมาเมื่อคราวถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเมืองกุสินาราซึ่งพระบรมสารีริกธาตุส,าส่วนนี้เป็นหนึ่งในแปดส่วนจากทั้งหมด หลังจากพระบรมสารีริกธาตุถูกบรรจุไว้ในพระสถูปแห่งนี้แล้วที่นี่ก็ยังไม่เคยถูกขุดค้นจนนำพระบรมสารีริกธาตุาออกไปได้ตลอดระยะเวลา2,566ปีถือเป็นเพียงสถูปเดียวเท่านั้นที่ยังคงความบริสุทธิ์เป็นของเก่าแก่ดั้งเดิมโดยปราศจากการถูกขุดค้นหรือถูกทำลาย ด้วยความเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้มีเหล่าพยายนาคจำนวนมากมายคอยพิทักษ์ดูแลองค์พระสถูปและพระบรมสารีริกธาตุดังที่ปรากฏหลักฐานทั้งคัมภี์ฝ่ายเทรวาสและคัมภีฝ่ายมหายานตลอดจนภาพแกะสลักหินทรายยุคสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชประมาณปีพุทธศักราช238ที่ซุ้มประตูในมหาสถูปสารีเมืองโบปานหรือภาพหินแกะสลักของช่างสกุลสรนาช ที่บอกเล่าเรื่องราวของรามคำสุทูประมาณปีพุทธศักราช900ถึง1,000ที่พิพิธภัณฑ์เมืองสารนาศเป็นต้นหรือหลักฐานจากบันทึกของลุงจินฟาเหียนที่เดินทางมาที่นี่ในปีพุทธศักราช943และบันทึกของพระถังซัมจั๋งที่เดินทางมาในปีพุทธศักราช1,173เป็นต้นด้วยเหตุนี้ไม่ว่าใครจะมาขุดคน้นก็ยังไม่มีผู้ใดสามารถนำพระบ,บรมสารีริกธาตุออกไปได้ แม้กระทั่งในช่วงโควิดที่ผ่านมาที่หัวหน้ากองโบราณคดีในปานคนใหม่พยายามจะขุดค้นก็ยังไม่สามารถทำได้อีกเช่นเดิมดังนั้นสถูปแห่งนี้จึงเชื่อว่ายังคงมีพระบรมสารีริกาธาตุดั้งเดิมถูกเก็บรักษาเอาไว้เป็นจำนวนมากถึงสองทนานโดย1นทนานมีขนาดประมาณกะลาพม้าวลูกโตโต อีกทั้งสถานที่แห่งนี้ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่ามหัศจรรย์มากมายที่เกี่ยวข้องกับพญานาดังที่หลวงจินฟาเหียนได้บันทึกไว้ว่าที่นี่มีพญานาคอยรักษานำเครื่องบูชามาถวายและขับไล่ผู้ที่มาทำไม่ดีภายในบริเวณสถูปแห่งนี้อีกทั้งที่แห่งนี้มักมีช้างป่านำดอกบัวมาถวายแต่องค์รสถูปอยู่เป็นประจำบางคราวเล่าช้างป่า ก็นำน้ำมาพ่นมาล้างทำความสะอาดองค์สถูปและนำงามาถูเพื่อขัดองค์สถูปแม้พระถังสัมจังซึ่งเดินทางมาห่างกับหลวงจีนฟาเหียนประมาณ230ปีก็เล่าไว้ในทํานองเดียวกันโดยเฉพาะเรื่องของพยานาะด้วยความเก่าแก่ความบริสุทธิ์ความสําคัญของรามคามสถูปแห่งนี้จึงทําให้มักมีครูบาอาจารย์นักปฏิบัติภาวนาเดินทางมาปฏิบัติธรรมกันอยู่เสมอ และต่างกล่าวคล้ายคลึงกันว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่งดังนั้นถ้าใครได้เห็นวิดีโอนี้ก็ถือว่าได้ร่วมบูชาสักการะพระสถูปรามคามอันสำคัญแห่งนี้ไปด้วยกัน